ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อใน พระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังที่รักทุกท่าน เรามาถึงวันศุกร์ของสัปดาห์ที่1นี่นะครับ เราก็ฟังเรื่องราวของพระคัมภีร์เดิมแล้ว เราก็จะได้เห็นว่าน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้าเป็นอะไร เมื่อ ผู้อาวุโส ของชาวอิสราเอล เห็นว่า ประเทศใกล้เคียงนั้นมีกษัตริย์ พวกเขา ไม่มีกษัตริย์ที่สามารถเห็นได้ฟังได้เป็นภาษามนุษย์เนี่ย พระเป็นเจ้าเคยบอกกับเขาว่าพระองค์เป็นกษัตริย์ของเขา และขอให้เขาได้ฟังเสียงของพระองค์ แต่วันนี้พวกอิสราเอลนั้น รู้สึกจะ ไม่ฟังแล้วบอกว่าเขาขอกษัตริย์ สำหรับประเทศของเขา พระเป็นเจ้านั้นไม่เกี่ยว แล้วก็ ก่อนที่จะ ปล่อยให้เขาทำตามใจนั้นพระองค์ก็ให้ ซามูเอลที่เป็นประกาศกเนี่ย มาเล่าเรื่องให้ฟัง ว่าการที่มีกษัตริย์นั้นน่ะ มันจะต้องสร้างความเดือดร้อนในสมัยก่อนนะครับ จะสร้างความเดือดร้อนให้เขามากน้อยเพียงใด แต่เมื่อพูดเสร็จแล้ว ซามูเอลก็บอกว่า เอาละในเมื่อท่านไม่ต้องการจะให้พระเป็นเจ้าเป็นกษัตริย์ของท่าน ตั้งแต่นี้ไป องค์พระผู้เป็นเจ้าจะไม่ทรงฟังท่าน และพวกยิวก็บอกขอเดินหน้าก็คือขอกษัตริย์ ส่วนผลที่ร้ายกาจที่จะได้มานั้นไม่สำคัญ อันนี้แหละพี่น้อง บางทีมนุษย์คิดสั้น ในหลายเรื่อง แล้วก็ พระเป็นเจ้านั้นคุมสถานการณ์ทั้งหมดทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคต เราเห็นว่ากษัตริย์ในสมัยเก่านั้น เป็น ผู้ที่ ดูแลปกครอง แล้วก็ พวกเขา เหมือน มีสิทธิ์เหมือนกับเป็นพระเป็นเจ้านั่นแหละ ฉะนั้นจึง ขอให้ประชาชนเนี่ยเคารพเขา แบบ สุดๆเลย เหมือนกับเคารพพระเจ้า ดังนั้น มันขัดกับความรู้สึกของชาวยิวที่บอกว่าพระเจ้านั้นเป็นกษัตริย์ของเขาตลอดกาล เพราะพระองค์เป็นกษัตริย์ของชาติอิสราเอล แล้วก็ นำพา 12 เผ่าพันธุ์นั้นมาเป็นหนึ่งเดียว นี่ก็ อธิบายได้ว่าพระเป็นเจ้าก็ได้เตือนอิสราเอลผ่านทางซามูเอล ในวันนี้ ว่า ถ้ามีกษัตริย์แบบ ที่เขาต้องการ ก็คือการทิ้งองค์พระผู้เป็นเจ้านั่นเอง ดังนั้น บางทีในชีวิตของเรา เราอาจจะมี อะไรขึ้นมาที่บอกว่า ทดแทนพระเจ้า แล้วอยากจะให้ สิ่งนั้น หรือบุคคลนั้น หรือพระเจ้าที่เขา ไปจัดมาเนี่ยว่ายิ่งใหญ่ องค์พระผู้เป็นเจ้าก็บอกว่าถ้าอย่างนั้น พระองค์ก็จะไม่อยู่กับเราแล้วเพราะว่า พระองค์จะเป็น พระเจ้าสำรองไม่ได้ เมื่อพระองค์เป็นผู้สร้างพระองค์ก็เป็นผู้สร้างตลอดไป ส่วนในบทอ่านที่สองนั้น มาจากพระคัมภีร์ที่บอกว่า พระเยซูเจ้า ทรงรักษาคนเป็นง่อยแล้วก็บอกกับเขาว่าจงลุกขึ้น และเดินไปเถิด เราจึงเห็นว่า ในพระคัมภีร์ มีหลายฉากหลายตอน ที่ คนป่วยเนี่ยสภาพต่างๆเนี่ย จะมีคนอื่นที่พามาหาพระองค์เป็นต้นคนง่อยที่เดินไม่ได้จะมีคน หามแคร่มา แล้วก็ มาขอพระองค์ได้โปรดเมตตารักษาเขา ในชีวิตของเรา เราก็จะเห็นว่า อาศัยความเชื่อของหลายๆคนเนี่ย ก็ทำให้เรายืน หยัด เป็นคริสตัง ที่ดีได้ อาศัย BEC ซึ่งเป็น ตัว ขับเคลื่อน ทำให้คริสตังทุกคนที่เข้ามาประชุมนั้น ได้ตระหนักถึงความเชื่อของกันและกัน เมื่อความเชื่อ1 บวก 1ก็เป็น2เมื่อมีในกลุ่มประมาณ20คนความเชื่อของเขาก็หนักแน่น และอัศจรรย์ต่างๆที่พวกเขาได้รับผ่านทางกลุ่มนั้น มันเหลือที่จะบรรยายได้พี่น้อง เหมือนกับ4คนที่พาคนง่อยมา พระองค์รักษาเขาให้หาย เหมือนกับคนอยู่ในกลุ่มประมาณ 20-40 คน ที่อยู่ในกลุ่ม BEC นั้น เสนอวิงวอนเพื่อ ให้สถานการณ์ต่างๆนั้นมันได้ดีขึ้นเนี่ย พระเป็นเจ้าก็ฟัง ดังนั้นเราจึงบอกว่า หลายครั้ง เรา ได้บุญญาบารมีอาศัยเพื่อนฝูง อาศัยพ่อแม่อาศัยสังคมก็ขอให้เราได้ภาวนาให้ทุกๆคนนั้นเป็นคนดีให้สังคมของเราเป็นคนดีด้วยนะครับ เพื่อโลกของเราจะได้อยู่อย่างผาสุก ขอพระเจ้าอวยพรครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์